พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ AU Connect เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวดนตรีหรือว่าเกมเต้นที่พวกเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นเองครับ จุดเด่นของเกมนี้เลยคือความน่ารักของตัวละครและมี costume ต่างๆ ให้เราเลือกใช้มากมาย ส่วนเพลงที่ให้เล่นก็มีค่อนข้างหลากหลายครับ ทั้งอินเตอร์ไทยจีนเกาหลีอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมแล้วก็มี สาม ระดับความยากให้เลือกเล่นนะครับ ส่วนโหมดการเล่นเกมนี้มีทั้งหมด หก รูปแบบด้วยกันนะครับผมซึ่งถ้าเกิดใครอยากท้าทายหน่อยก็สุ่มได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าโหมดการเล่น เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มเล่นของจริงเลยก็แล้วกันนะครับ ไปที่ Dance Hall ได้เลยเนาะนี่เจอมีคนสร้างห้องไว้เพียบเลย หรือเราจะสร้างห้องเองก็ได้ หรือจะจับหาคู่อัตโนมัติก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่แต่ว่าผมไม่อยากไปถ่วงใครเดี๋ยวขอไปเล่นแบบคนเดียวก่อนก็แล้วกัน ส่วนใครจะชวนเพื่อนมาเล่นดูด้านขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถชวนมาเล่นได้อีก สาม คนนะครับก็คือรวมห้องหนึ่งมี สี่ คนนะครับแล้วก็มีผู้ชมคือมาดูอย่างเดียวได้อีก สี่ คนนะครับผมถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดเนี่ยดูด้านล่างนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ่มเล็กๆเลยนะครับผมก็แต่เสร็จปั๊บอันนี้คือสุ่มเพลงนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากจะแบบเล่นแบบหลากหลายใช้คำนี้แล้วกันหลากหลายนะครับแล้วก็เลือกด้วยว่าจะเล่นแบบปกติหรือยากผมจะเล่นแบบปกติก็แล้วกันเนื่องจากไม่ได้เล่นนานแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ไหวนะครับผมแล้วก็เลือกแบบสุ่มไปเนาะ สำหรับโหมดการเล่นนะครับมันจะมีทั้งหมดหกรูปแบบด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูทีละอันเลยกันแล้วกันนะครับ สำหรับโหมดแรกที่ผมเล่นคือโหมด Starlight นะครับ อันนี้ก็คือจะมีดาววิ่งไปด้านซ้าย แต่เราไม่จำเป็นต้องกดที่รูปดาวนะครับท่านผู้ชมกดตรงไหนของหน้าจอก็ได้ครับ ก็จะมีการกดธรรมดานะครับ แล้วก็มีการสไลด์ มันจะมีบอกเลยว่าให้สไลด์ไปทางไหนขึ้นหรือว่าลงนะครับ แล้วก็จะมีให้กด สอง นิ้วด้วยนะครับ ถ้าเกิดเจอดาวดวงใหญ่ๆสีเขียว อันนี้คือต้องกด สอง นิ้วครับ ใช้นิ้วโป้งสองนิ้วกดได้เลย สำหรับโหมด Romance เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการกดปุ่มตามที่กำหนดค่อยกดปุ่มโอเคที่ด้านขวานะครับมันก็จะมีทั้งกดธรรมดากดย้ำก็คือถ้าเกิดมันขึ้นคูณก็คือต้องกดย้ำตามนั้นครับเช่นคูณสองก็คือกดสองครั้งอะไรเงี้ยแล้วจะมีอีกแบบหนึ่งคือการสไลด์นั่นเองนะครับผมอันนี้แค่ normal นะส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างยากเหมือนกันครับแต่ผมยังพอไหวอยู่ในโหมดนี้ ส่วนต่อมาคือโหมด beat นะครับ อันนี้สำหรับผมคือโคตรยากเลย คือเราต้องกดลูกศรที่อยู่ด้านขวาให้เสร็จก่อน แล้วค่อยกดปุ่ม beat นะครับ ปุ่ม beat แล้วต้องกดให้มันตรงกับจังหวะที่เราเห็นกลางหน้าจอก็คือกลมๆ เห็นป่ะ นั่นแหละ แล้วมันไม่ได้มีแค่ลูกศรธรรมดา มันมีลูกศรสีแดงหรือว่ากดสลับทิศทางด้วยนะครับ เช่นเขาบอกให้กดบน เราต้องกดล่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างท้าทายครับ ผมเล่นแทบไม่ได้เลยโหมดเนี้ย ถ้าเล่นแบบ normal นะ ต้องย้ายไปเล่น easy ส่วนต่อมาคือโหมด Bubble นะครับเขาจะมีโน้ตเด้งขึ้นมาทั่วจอเลย เราต้องกดให้ตรงจังหวะนะครับ คือโน้ตมันจะขึ้นมาก่อนแล้วมันจะมีวงกลมค่อยๆ ขยับมาให้ตรงกันนะครับ เราต้องกดจังหวะนั่นแหละนะครับ ให้มันประกบกันครับ ซึ่งตัวโน้ตก็จะมีการกดธรรมดาเลย แล้วก็จะมีแบบสไลด์ไปตามลูกศรตามที่เขากำหนดด้วยนะครับ และอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดคลาสสิกนั่นเองนะครับ ในโหมดนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ กดตามลูกศรเลย ถ้าเกิดเจอลูกศรสองหัวก็คือให้กดพร้อมกันนั่นเองนะครับผม คือโหมดนี้ผมไม่ค่อยถนัดเลยจริงๆครับ คือผมไม่รู้ไงว่าผมกดถูกจังหวะหรือเปล่า มันน่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ่งบอกเรานิดนึงอ่ะ จะได้กะจังหวะได้ง่ายขึ้น ส่วนอีกโหมดหนึ่งครับจะเรียกว่าโหมดเนื้อเรื่องก็ได้มั้งมันแอบอยู่ด้านขวาตรงนี้เห็นเมนูป่ะเออแตะเข้ามาเสร็จปั๊บจะมีอันนี้ครับฝ่าด่านคนเดียวมันก็คือการเล่นตามเนื้อเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นี่แหละครับถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่านด่านไหนไปแล้วก็ได้รับรางวัลเป็นจำนวนมากเลยนะสำหรับด่านแรกๆก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับโหมด easy เลยครับโน้ตก็จะมาน้อยนะฮะเล่นแล้วไม่เครียดไม่กดดันเท่าไหร่ครับส่วนอันต่อมาเป็นด่านหลักครับอันนี้เขาบอกว่ามันจะมีให้เราเล่นตามซีซั่นก็แล้วแต่นะครับว่าแต่ละซีซั่นหรือแต่ละเดือนเนี่ยจะมีด่านอะไรให้เราเล่นบ้าง ซึ่งตรงนี้มันก็จะคล้ายๆกับเนื้อเรื่องหลักนั่นแหละครับมันจะมีเป็นด่านๆนะเนาะแต่ละด่านก็จะได้รับรางวัลแตกต่างกันไปและมีคำสั่งกวาดล้างด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่ผ่านด่านนั้นนะก็ไม่สามารถกดกวาดล้างได้นะครับรอบแรกจำเป็นต้องเล่นเองเสมอนะครับผม ส่วนด่านคริสตัลอันเนี้ยมันไม่ได้เป็นด่านครับมันเป็นแค่ข้อมูลของเรากับเพื่อนเฉยๆว่าใครเล่นไปถึงด่านไหนแล้วอันดับที่เท่าไหร่นู่นนั่นนี่ ส่วนอีกโหมดหนึ่งเนี่ยจะต้องออกมาด้านนอกก่อนนะครับและให้ดูด้านขวาบนอ่ะมันจะมีคำสั่งท้าทายดาวเด่นอันนี้คือการตะลุยด่านเหมือนกันครับซึ่งเราสามารถที่จะชวนเพื่อนมาเล่นได้ด้วยสูงสุดสามคนนะครับแล้วเราก็จะได้รับเพชรมานะครับซึ่งเพชรเนี่ยต้องสะสมให้ครบก่อนนะและเราก็จะได้รับรางวัลอีกทอดหนึ่งนั่นเองครับและโหมดนี้การเล่นจะค่อนข้างท้าทายกว่าโหมดเนื้อเรื่องนะครับผมก็ตามชื่อด่านเลยท้าทายดาวเด่น เมื่อเราเล่นจนหนำใจแล้วครับลองเช็คที่ด้านขวาล่างดูครับมันจะมีภารกิจอยู่ด้วยตรงนี้เห็นไหมครับนั่นแหละอย่าลืมมารับรางวัลด้วยนะ สำหรับคนที่ต้องการหาเพื่อนหาแฟนหา clan ทำได้หมดเลยที่นี่นะครับผมก็ลองดูด้านขวาล่างนะครับเนี่ยมันจะมีคำสั่ง add เพื่อนอยู่ใช่ไหมเออนั่นแหละ add เพื่อนกันเสร็จจีบเจออะไรเสร็จแล้วเนี่ยมานี่เลย Sweet Hall หรือว่าเข้าสู่พิธีการแต่งงานนั่นเองครับก็จะมี quest ให้เราเต้นคู่กันทำภารกิจเนาะก็จะแต่งงานกันได้ส่วนใครที่จะหา clan ก็คือมาที่ Family ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนใครอยากซื้อ costume เพิ่มเติมก็ไปที่ Item Mall ได้เลยนะครับก็จะมีทั้งแบบต้องเติมเงินซื้อนะครับแล้วก็จะมีพวกที่ใช้แต้มในการซื้อได้ด้วยนะครับบางอันก็ craft ได้ด้วยนะท่านผู้ชมลองไปเช็คดูคือถ้าเกิดเราขยันเล่นอ่ะเราผ่าน quest มาเยอะๆอ่ะลองเข้ามาเช็คดูนะครับมันจะมีแบบให้เราสะสมของครบตามที่กำหนดก็สามารถมาแลกเปลี่ยนได้ส่วนคนที่อยากเปิดกระชับปองนะครับลองดูด้านขวาบนอ่ะมันจะมีคำสั่ง Lucky Magic อยู่ในปัจจุบันจะมีสามตู้ด้วยกันนะครับตู้แรกเนี่ยเราต้องเติมเงินนะครับแต่ว่าเขามีให้เปิดฟรีหนึ่งครั้งเอ้ยลองเปิดเลยกันละกันอ๋อได้เหรียญนักเต้นมาครับผมแล้วก็ได้หินกำเนิดดาวด้วยนะครับแล้วก็ดูด้านซ้ายครับมันมีอีกสองตู้ครับอันนี้ตู้ที่ใช้ point ในการเปิดได้ครับซึ่งก็มีฟรีวันละครั้งก็จัดไปเหมือนเดิมได้อะไรเนี่ยเวทมนต์ชิ้นส่วน แล้วก็หัวไอโอเรียผู้หญิงเนาะเอออันนี้โชคดีเพราะตัวละครผมเป็นผู้หญิงพอดีและตู้สุดท้ายอันนี้เป็นแฟชั่นดาราครับก็ใช้คูปองในการเปิดครับแต่ว่ามันสามารถเปิดได้ฟรีหนึ่งรอบก็เปิดเลยแล้วกันครับได้ชิ้นส่วนเหรียญนักเต้นแล้วก็มงกุฎหงส์ครับแต่อันนี้อยู่แค่เจ็ดวันไหนๆก็ได้ของใหม่มาแล้วครับมาใส่ของกันเลยครับก็คลิกที่เมนูด้านล่างแล้วก็มาที่กระเป๋าเนาะ ที่ได้มาใหม่เมื่อกี้ก็คือทรงผมนี้เนาะเออก็ดูดีเหมือนกันนะครับถ้าเกิดตกแต่งเสร็จแล้วกดด้านขวาล่างเพื่อบันทึกชุดด้วยนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมี costume อะไรบ้างนะครับที่เราได้มาฟรีๆก่อนหน้านี้นี่คือได้มาฟรีก่อนหน้านี้เลยนะแล้วก็ให้ดูด้านซ้ายล่างครับมันจะมีการแยกหมวดหมู่ไว้ด้วยเห็นไหมครับไอเช่นทรงผมเสื้อเอ้ยเดี๋ยวนะมีเสื้อผ้าหลายแบบเลยเนี่ยได้มาตอนไหนก็ไม่รู้นะ เออเออสวยดีสวยดีส่วนต่อมาเป็นประดับปีกนะครับอันนี้ก็คือจะมีที่มือด้วยนะครับอย่างเช่นที่ผมได้มาสองอันเนี่ยก็คือถือที่มือนะครับน่าเสียดายที่ไม่มีปีกครับถ้ามีปีกคงดูดีกว่านี้ส่วนกางเกงผมก็ไม่ค่อยมีอะไรรองเท้าเอ้ยมีหลากหลายมีหลากหลายเดี๋ยวแอบดูก่อน อืมก็ดูดีหมดเลยเนาะเลือกไม่ถูกอ่ะใส่อันนี้ไปก่อนกันแล้วกันนะครับแล้วก็มีรอยสักด้วยแต่ว่าผมไม่มี แล้วก็มีส่วนอุปกรณ์อื่นๆอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือจะมีพวกอาหารนะครับอย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์กินแล้วก็จะได้รับพวก อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มีน้ำแอปเปิลด้วยนะอันนี้กินแล้วก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี เช่นเดียวกัน แล้วก็มีขนมปังครับอันนี้กินแล้วจะได้รับค่าประสบการณ์มากขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนไอเทมหลายรายการก็ไม่สามารถกดใช้ได้เนาะมันเป็นไอเทมกิจกรรมหรือไม่ก็ไอเทมที่ใช้ในการ craft ของ ทีนี้มันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ costume นั่นก็คือลานประกวดนะครับอยู่ด้านขวามือเข้ามาแล้วดูด้านขวาล่างตรงนี้ครับมันจะมีคำสั่งตรวจดูข้อมูลอยู่นะครับอันนี้คือเป็นชุดที่ผมใช้ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้ถ้าเกิดอยากจะลงทะเบียนแข่งนะครับก็ให้กดเปลี่ยนรูปลักษณ์ตรงนี้แล้วก็แต่งตัวที่คิดว่ามันดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็กดบันทึก เมื่อเราแต่งเสร็จแล้วจะเห็นว่าตอนนี้คะแนนของเราเท่าไหร่ครับและที่หนึ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราอาจจะแอบไปส่องที่หนึ่งดูก็ได้นะแตะขึ้นมาดูเลยครับว่าเขาแต่งตัวยังไงโอ้โหนี่ต้องไปเปิดกระชับปองมาก่อนนะเนี่ยถึงจะได้ชุดแบบนี้ นอกจากนี้มันจะมีดัชนีชื่อเสียงด้วยนะครับก็คือการกดไลค์กับดอกไม้ครับซึ่งเราก็สามารถทำได้นะเราลองไปดูที่ไอดอลของฉันก็ได้นะครับเอาไม่มีขอโทษต้องดูด้านซ้ายมันจะมีดาราแนะนำนะครับเนื่องจากผมยังไม่ได้ add ใครเป็นไอดอลของผมไงนี่ไงถ้าเกิดว่าชอบก็สามารถกดไลค์แล้วก็ส่งดอกไม้ให้เขาได้เลยนะครับ คำถามคือเรามาแต่งตัวในกิจกรรมนี้ไปเพื่ออะไรใช่ป่ะอ่าดูด้านขวาล่างนะครับมันจะมีรางวัลให้เราหลังจากที่มันหมดเวลาหรือว่าหมดกิจกรรมแล้วนั่นเองครับซึ่งเราสามารถดูตรงนี้ได้ครับว่าอีกกี่วันมันถึงจะหมดนะครับแล้วดูดิคนสมัครตั้ง สี่พัน กว่าคนผมจะได้ที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะฮะแล้วนอกจากนี้ดูด้านซ้ายมันยังมีฟังก์ชันอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับอย่างเช่นโมเดลลิ่งอันนี้เราสามารถให้ของขวัญกับเขาได้ครับกดให้ของขวัญก่อน แล้วก็เลือกไอเทมที่เราต้องการให้เขาได้เลย เมื่อค่าความรู้สึกของเขาขึ้นครับเขาจะให้ไอเทมตอบแทนมาด้วยนะครับนั่นก็คือใบอนุญาตโมเดลนะครับซึ่งไอใบอนุญาตโมเดลเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเอามาใช้ในกิจกรรมประกาศนะครับอันนี้เอาเราประมาณแบบส่งคนไปหาของอ่ะซึ่งเราสามารถที่จะชวนเพื่อนนะครับให้เขามาช่วยทำภารกิจนี้ได้ครับ ทีนี้เราก็ลองไปเช็คดูด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นงานแสดงของฉันนะครับผมนี่ไงผมส่งคนไปทำภารกิจก่อนหน้านี้ครับก็เดี๋ยวรอเวลาสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เสร็จแหละครับทีนี้บางงานเนี่ยมันจะมี medal ลานประกวดให้เราด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้สำคัญมากเลยครับเพราะว่ามันเอาไปใช้ในการแลกของที่อยู่ในนี้ได้ด้วยดูเป็นไงมีหน้ากากแบทแมนด้วยนะครับใช้เท่าไหร่เอ่ยอืมแปดร้อยแล้วก็จะใช้คูปองอีก หมื่นห้าพัน และเนื่องจากเกมเพิ่งเปิดได้ไม่นานนะครับเขามีรางวัลแจกอยู่ด้วยนะดูด้านขวาบนก็ได้ครับอย่างเช่นตรงนี้ครับรางวัลเช็คอินครับล็อกอินทุกวันก็ได้รับของรางวัลไปทุกวันเลยถ้าเกิดใครอยากได้มากกว่าเดิมก็สามารถเติม วี ไอ พี ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีอีกอันนึงข้างๆกันเลยเป็น quest รายวันนะครับเขาจะมีบอกเลยว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างครับแล้วก็จะได้รับของรางวัลไปเพิ่มเติม อันนี้แค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับในความเป็นจริงแล้วมันยังมีอีกนะมันแอบอยู่ที่กิจกรรมเห็นไหมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเติมเงินสะสมนะครับเติมไอเทมโค้ดนะครับหรือว่ารายละเอียดของกิจกรรมในช่วงนี้ครับเราสามารถเข้ามาอ่านได้ที่นี่เลยครับจะได้ไม่พลาด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนอกเกมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อสินค้าของร้านโอลิโน่นะครับจะได้รับไอเทมเกม AU Connect ไปเลยแบบฟรีๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ก็แล้วกันนะเผื่อใครสนใจ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ราวๆนี้กันแล้วกันนะครับผมก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่ากดที่รูปตัวละครเราได้เลยครับด้านซ้ายบนในนี้จะไม่มีการตั้งค่ากราฟิกหรือว่าเสียงเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีหลักสูตรโหมดการเล่นอยู่นะครับอันนี้ก็คือเอาไว้เรียนรู้เกี่ยวกับโหมดต่างๆนั่นเองว่าเล่นยังไงนะครับแล้วก็จะมีการลบบัญชีเผื่ออยากจะเล่น ไอ ดี ใหม่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็เอาไปว่าใครที่ชอบแนวดนตรีนะฮะก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นดูกันได้ครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่ใต้คลิปเนาะอย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ